เกิดมาเป็นคนบ้านดงบ้านป่า อาศัยพื้นให้พื้นนาเป็นที่ทำมาหากิน คอยคำลงแรงนั่งแยงนกกา โบยบินสายลมแผ่วพัดมาได้ยินไม่ไผ่สีกันสวรรค์บ้านนา ความหูที่มีบุตรที่ก็ต่ำ ทำนา นาการด่างดำเงินคำบ่มี ดอกนา สาวใดจะสน คนบ่มีปริญญา นุ่งผ้าแพรผ้าขมา บ่ได้ดูลาเหมือนคนเมือง ใหญ่
ครับสวัสดีทองไห้ทองหน้าบ้านเฮานะครับเนาะ หลังจากทำการ เกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้วก็ ผู้ท่อนขึ้นมาตีนะครับ แบบดั้งเดิมนะครับโบราณ สมัยก่อนบ่ ได้มีรถเกี่ยวบ่ได้มี รถนวดรถสีดอกครับ มีแต่เกี่ยวแล้วก็ตีเอาแบบนี้แหละ ง่ายๆนะครับ คอยเฮ็ดไป ก็มีความสุขของ บ้านนาชาวนาเฮาครับผม เมื่อยก็พัก บ่ได้ไป ซีเรียสบ่ได้ฟ้าว อีกอย่างหนึ่งฝนสมัยก่อนก็ เป็นฤดูครับบ่ตกใส่จังซี่เด้ออันนี้ ยังค่อยแต่สิฝนตกค่ำ ปีกายได้ห้ำซ้อนเขาแล้วครับปีนี้ใครแน่อยู่ ห้ำอยู่บ่หลาย ครับก็ตีแล้วก็เอาขึ้น เล่ามือละนิดละน้อย มือละสองสามปุ๋ยไปนะครับก็ได้อยู่ สิบกว่าปุ๋ยนี่แหละปีนี้ ครับหลังจาก ตีเข่าแล้วนะครับสิได้ให้เข่าขึ้นเล่า สิได้มาหาต้น เกล็ดลิ้นเจนอันนั้นอยู่ในโคกไป เหน็บเหล่าก่อนนะครับ เพราะเป็น ประเพณีหรือเป็นความเชื่อถือแบบ โบราณนะครับมีต้นเกล็ดลิ้นมีต้นคูน ประมาณนี้นะครับเอาไปเหน็บอยู่ข้างเรา เดี๋ยวสิหาก่อนนะครับ อยู่ในโคกมีบ่ สมัยสมัยนี้มันอยาก หายากบ่ โอ้ อยากหายากอยู่ดอกเด้อครับมัน มันสิมีอยู่ดอกแต่ว่ามันสิอยู่หม่องใดซั่นล่ะในโคกนี่ ต้องถาม ผู้เฒ่าสมัยก่อน เอาต้นค่ายชึ่งนี่ก็ได้วะนี่ <laughs> ต้นแนวใด เออย่าง ไปไกลเนาะครับพ่อแตน ห้างหนึ่งมาหันเดี๋ยวสิใส่ คุ้มตา แตนหลาย เพราะว่า ช่วงนี้คนบ่ค่อยเข้ามาปานใดบ่ได้มาหาเห็ดแตนก็เลย มันนิ่งก็เลยได้มาอยู่เฮ็ดห้างที่ไหนบุ อันนี้เป็นโคกเห็ดนะครับโคกเห็ดใน หมู่บ้านนะมาหากินก็พอได้ อยู่บ่ต้องไปไกลยากแต่ว่าค่ะก็เป็นโคกน้อยๆหังบ่ ว่าหลายก็พอได้แกงสำหรับผู้อยู่หน้าอยู่ใกล้ผู้ใดมาทันนะครับ แต่ว่าสิได้หาเป็นหาบตะเป็นตาคือสิบ่ได้ดอก โอ้ยน้ำยังล่ะ เดี๋ยวย่อย่อย่อน้ำแนวใดน้อบัดนี้ น้ำมูเลีย เอาเป็นต้นใกล้เคียงนี่แหละนะครับ หมู่นั้นมันสิเป็นชั้นๆดอก เป็นใบเป็นชั้นๆนะ อันนี้ก็บ่จักสั้นบ่นี่เอาสมมุติไป ว่าดีก็ดีดอกแนวใดก็ได้ มันคือผักสังแนวใดนี่เป็น บ่แม่นผักสังดอกแต่ว่าหั้งใกล้เคียงเป็นพืชพันธุ์เดียวกันเอาไป ปลูกแล้วต่อยอดต่อหยังน่าจะได้นะนี่ครับ ใบนี้ ขาดบ่ได้อันหนึงก็นี่แหละครับ ใบคูณ นี่แหละครับคำคูณคำคูณนี่ก็ได้ อันหนึงเด้อนี่เป็นเหน็บข้างเรา มาหกคักแท้ โดดล่มมานี่บิเอ้ยล่มบ่กลางกับบ่ตายแล้ววะนี่หญ้าหลายปานนี่ นี่ก็หญ้าคอมมิวนิสต์แหละนี่ คือหยังเขาเอิ้นคอมมิวนิสต์ก็สมัยก่อนมัน หกปี สมัยก่อนยุคคอมมิวนิสต์มีนี่เขาสิมา ซุ่มในป่านี่แหละนี่เขาเลยเอิ้นหญ้าคอมมิวนิสต์ แต่เป็นดอกงามๆดอกครับ หลังจาก เรื่องนี้ เรื่องงานมาหลายยามแลงกะ มาหดผักนะครับเนาะหดผักพริก ผักพริกผักฝ้าย หดผักอันนี้ดอกคอสมอสครับ สั่งมาในเน็ต หน้าหนาวก็สิออกดอกพอดีละ ประมาณนี้นะครับ บักพริก ดอกคอสมอส ข่าตะไคร้อันนี้ก็ดอกคอสมอสนะครับเป็นแถวไปพูด นี่สุพรรณ สุพรรณิกา ดอกเหลืองๆ ปีกายออกดอกงามๆครับ ปีนี้ที่ออกบ่ลองเบิ่ง บักพร้าวหลังจากใส่ไอ้ เกลือแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังเข้าไปก็รู้สึกว่าสิสดชื่นขึ้น จาก ที่แล้งๆที่เหลืองๆแม่นความเพิ่นอีหลีอ่ะที่บอกว่าให้ใส่เกลือ ถือว่าโอเคอ่ะดีขึ้นครับผม เหน็ดเหนื่อยจากทำงานแล้วก็ มานอนกองเฟียงเลยสบาย เออ กองเฟียง หน้าหนาวมานอนเล่นได้ เฮ็ดซุ้มนอนนาสบายครับหาแนวกินแลงก่อน เห็นปลา อยู่ในนี้ อาจจะมีอยู่น้ำขุ่น แต่ว่า ปลาล่ะสีโตสีขาวดีน้ำขุ่นเนาะ ดีกว่าน้ำ ดำอยู่หรอมั้ง เดี๋ยวสิลองหว่านแหเบิ่งครับ ครับผมหลังจากเหน็ดเหนื่อยจาก การทำงานแล้ว มาอาบน้ำนะครับ มาแล้ว มาอาบน้ำนะครับ อาบน้ำแก้คันคาย เย็นสบายเช้าหน้านะครับ